สวัสดีครับแฟนๆพี่น้อง ทางช่องถวิล ภูศรีนะครับเนาะ เฟซบุ๊กกับถวิล ภูศรี วันนี้มี รายงานทำงานสด จาก ลูกค้าทาง อำเภอวารินเนาะ ถิ่น 3,000 โบก เท่านี้ละ เพิ่นต้องการสีชมพูเข้มเนาะครับเนาะ จะออกไปเข้มจริงๆ งามครับ งาม เป็นงามแท้ เพิ่งรายงานสดให้เห็น กล้องกันเลยงามสุดยอด หนึ่งในโลก 3,000 โบกของแท้นะครับมื้อนี้ สีชมพู สีสดใส ชมพูออกไปทางม่วงนะครับเนาะ ทางของพ่อหมูวาริน ได้ทำสีขึ้นแล้วนะครับเนาะ สวยงามที่สุดเลย สร้างสรรค์โดยช่างยุทธ หัวใหญ่ ช่างยุทธนะครับนะ วันนี้พ่นสีเองด้วย ทำทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง ช่างยุทธ สีเอง เอานอนพ่นเลย ข้างล่างด้วยเด้อ เอาให้เนียบๆเลย เพราะว่ามัน มักสวยมักงามแฮง แต่รถคันนี้ก็งามจริงๆครับ สีชมพู สวยแจ๋ว หวานตา หากแฟนๆท่านใดได้รับชมอยู่ก็อยากได้อยาก สั่งจองก็สอบถามเข้ามาทางเบอร์โทรศัพท์ 0632561342 นะครับเด้อ อันนี้ก็ของทางพ่อหมูวารินนะ สบายใจได้ ทำสีแล้วเรียบร้อยเนาะ วันนี้สดๆหมาดๆ รายงานสดเลยนะครับเด้อ เอาก็ตัดภาพ กลับขึ้นมา ทางลอตเตอรี่ของแม่ท่านทิพย์เนาะ ก็ใส่ใบเป็นที่เรียบร้อย มื้ออื่นเป็นอันว่าน้ำส่งเด้อครับเด้อ มื้ออื่นแท้แน่นอน นำส่งอีกจักหน่อยก็คงสิเทสในการไถ การทดสอบระบบเกียร์ การเคลื่อนไหวต่างๆ ก็คงสิได้ ทดสอบอีกบ่กี่นาที แน่ๆ ข้างหน้านี่เนาะครับเนาะ ก็คงสิ บ่ ได้เวลานานเท่าไหร่ เพราะว่างานเร่งซะเหลือเกิน อ้าวทางของเพิ่นก็มาส่งพอดี จังได๋เขาก็ตัดออกมาทั้งภาคทั้ง ด้านนอกรถเนาะครับเนาะทั้ง รถของแม่ท่านทิพย์เฮานี่ละ เพิ่นก็อยากได้ ว่าคนค่อยเบิ่งค่อยชมอยู่ที่บ้านหลายอ้าวนี่เสร็จสมบูรณ์ เรียบร้อย อีกจังน้อยก็จะได้เทสทดสอบในการไถและก็ระบบต่างๆที่ได้ทดสอบดูว่ามันมีปัญหาหยังบ่ หากบ่มีก็จะได้นำ เพิ่นขึ้นรถเลยนะครับเด้อ ทางแม่ท่านทิพย์ ก็สบายใจได้เป็นดอกบ้างแอว แจ้งทางแม่ท่านทิพย์ให้ทราบไว้ได้เลยนะครับเด้อว่าที่ผม คุยกันไว้นั่นเป็น ดอกยางบังแอวนี่5,500บ่ได้เด้อครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นมาส่งแล้ว มันเป็นอีกราคาหนึ่งขึ้นทุกมือเลยครับเด้อ อะไรทางค่ายถวิลก็แบกรับมา ไว้ให้พี่น้องถึงเขาได้ตกลงกันไว้กับแบกรับมา เป็นเวลานานพอสมควรนะครับเนาะ ยังไงก็ได้แจ้งให้ทางแม่ท่านทิศให้ทราบว่ามันเพิ่มอีก500เท่านั้นนะครับเนาะ ครับทางบริษัทยางเพิ่นเพิ่มอีกเส้นละ บ่แม่นเส้นละคู่ละ500รวมแล้วเป็น6,000พอดี สำหรับยางบางแอวด้วยครับเด้อแจ้งให้ทราบ ไว้ล่วงหน้าจะได้สบายใจว่า มือไปส่งก็เพิ่นก็สิได้ทราบข้อมูล อันแท้จริงแล้วเนาะครับเนาะ เอารถเพิ่นสวยแห้งนะครับเนาะ สวยจริงๆสำหรับจาก วานรนิวาส สกลนคร นะครับเนาะเอาอีกจักหน่อยก็จังค่อยติดตามทั้ง ช่องถวิล ภูศรีเช่นเดียวกันเพราะว่าก็ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เทส ยังบ่ทันได้ไปไถเบิ่งระบบ การเคลื่อนไหวต่างๆเกียร์และก็ ระบบเครื่องระบบหยังเฮาก็ยังบ่ทันได้ทาเทสด้วยครับเนาะก็อีกจักหน่อยก็คงจะได้ รับชมติดต่อติดตามจากภาพนี้ไปเนาะครับเนาะอ้าวกราบสวัสดีครับแฟนๆ ทุกท่านทุกหม่องทุกบอน